ต้องทำตัวลงทุนเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ให้หมาจับ
เหมือนนั่นอะไอ้ที่ไอ้
โอ้ย กูกูกูถ่ายแล้ว
นึกทำทำโก้ทำไมทำโก้ทำไมอ่ะดูบอลเลยกัน
ตูมตรงทีใช่ไหม
มันพูดมา ทำบ้านหมาหมาพูดได้เหรอ
มึงเอาไปยิ้มหน้ากล้องนี้อ่ะกูอยากเห็นว่าเป็นยังไง
ไม่เอา
ปอนทำไมอาลีมันไม่
เฮ้ยอะดิ
เป็นช่างถ่ายรูปได้ปะ
เก้าเอาเข้าอีก
บอล ไปบ้านเราปะ
เข้าไปถอย
มี กิบบี้ไทยเล็บถ่ายตัวเลยนะเว้ย
ใครไม่ฟังให้ออกไปนั่งนอกเลยพอน
เมื่อวานกูไปเจอที่โรงไอ้ชี้เจอสกิบบี้ไทยเล็บขาย ที่นี่เรารวยอลิ ไอ้คู่นะ
กรรมการระวังชนกล้องครับ กรรมการระวังชนกล้องครับระวังชนกล้องครับ
เพชรดูบอล โดดนะโดดนะเฮียยืนแน่นๆกำแพงเอียงข้างกันไหม อ่า อ่า
เอา
ไม่เป็นไรสนามนุ่มไม่เป็นไร
ใครเตะผมนะ
มาดูบอลดูคนด้วยดูคน
มิกออกบอลเร็วๆดิ ไปไปไป ให้พักได้
ดูหน่อยลูก
ให้ดีให้ดีอย่าให้ได้
เอาไว้ไว้
ให้ไป
หน้าเลยหน้า
มิกคิดเร็วๆหน่อย มิกออกเร็วๆหน่อย
ไป ไปดิตามไปเลย
เฮีย เฮียตัวดิไล่ดิ
กูว่าเข้าเว้ย
คนข้างหลังเห็นไหมคน
ทิ้งแทนแล้ว
มึงเห็นข้างหลังไหมล่ะ
โดนไว้นะ
ไล่ไปไม่ได้หลังเหรอ
ดูบอลดิ
เนื้อ
ทิ้งส่ง
ข้างหลังนะ
เอาดิ แล้ว
โอ้ยเกือบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมหาดูคนด้วยดิ
คนหนีเขาดิมึงอยู่ให้ก็จับทำไมหนีออกมา วิ่งออกมาดิ
ไอ้บอลมาถ่ายดิกูคุยกับสาวแป๊บนึง
ตัวเลย
เร็ว
เอาดิเอาดิไปดิ อะไร
หนีมาที่เทีย ไม่หนีอ่ะ แทงไป เข้าก่อน
ไปไป
ไปไปไปกัน กูอยากถ่ายละ
หาช่องให้เพื่อนดิให้ช่อง
เฮียชนหน่อยดิ
หาช่องให้เพื่อนดิ
ต้องดีเจ
โนอาวิ่งอะไรทำไมไม่ตามบอล
คุณ เน็บดูบอลด้วยนะ เน็บข้างหลังอ่ะ เน็บ สั่งด้วยสั่งด้วย
ไปไหนนี่
เอา
ขึ้น
กูว่าเราต้องซื้อกล้องแบบนี้ติดสนามบ้างแหละ
ลูกกดกด
อย่าลงแต่ปอก เนื้อ เนื้อหนึ่งสองหนึ่งสองออกไปไปหน้า เนื้อ หนึ่งสองออกบอลดูบอลดูตัว ตัววิ่งดูตัว
เขาไม่เอาไอพอดลงทีวะ เขาไม่เอาไอพอดลงวะ
หาช่องดิ
มาเร็ว มาเร็วมึงจะส่งใส่อะไร
สงสัยอะไรครับกรรมการเขาเป่าแล้วสงสัย
ไปโน่นกล้อง
ไอ้ชี้
เฮียอะไร
คิวไปเอาบอลดิคุณ
คือแม่ง
ไปเอาบอลเลยเออ หนีไป เฮียตัวใหญ่ฟ้า
บอลด้วยดิ
สู้ดิเออก็อย่างนั้น
ไปดิคุณ
ถึงกัน
ไป
ถึงบอลกัน ถึงกันเออ
เอาเอากล้องไปเลย
บอลกัน
ไปกล้อง
คุณดูบอลดิพ่อบอล
หน้าพร้อมเลย
เอา
ขึ้นกันมาขึ้นกัน
เดียวให้เสียกัน
เอาบอลดิ ไป
ตัวใหญ่ฟ้า เล่นไปดิ
ให้ดิให้ดิเออ ยกยกยก อย่างนี้ ต้องอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซูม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 กล้องซูมกล้อง
วิ่งมึงดูบอลนี่ไม่ใช่เงยหน้าดู
ซูมเลยสัตว์
ลูกดูบอลดูบอล
เอา
ดูบอล
เฮีย
กระโดด
กูก็ต้องซูมคนยิงแล้วเหรอ
กระโดดนะ
โดดนะ
ต้องเอียงแล้ว
โดด
เอ้าใครวะ
นี่ บล็อกไว้บล็อกไว้ คน
ฝรั่งยิงนะ
ไอ้เหนือ สามคนพอ เออ
อะไรเนี่ย
เอาไหมแล้วไหม
ได้แล้วได้แล้วบีบเลย
ไปไป
เอา ให้เพื่อนลูก เยี่ยมมากลูก ตุนกดดินั่นแหละ ได้ครับ
ปัดออกไปดิ
อย่ามา
คนดูตัวนะ
พร้อม เรียกเลยวิ่งเข้าไปข้างในโนอาข้างในดู
อาเตรียมเตรียมช้านะลูก
เอา โนอา
เฮ้ให้เสียงกันดิเบคให้เสียงกัน
ให้เข้าไปข้างใน
หาช่องให้เพื่อนหาช่องให้เพื่อนดูบอลดูคน
ไปกล้องไป
ยืดได้นะครับด้านหลังด้านหลังลูกอย่าเข้าไปในสนาม
ใส่วิ่งเข้ามาบ้าง
เอามายิง ลงลงดิ
นี่ไปดิคุณ
เอาลงดิ
เห็นไหมคุณบอกแล้ว เรา
ประตู
อุ้ย
บอกแล้วเห็นไหม
เติมหน่อยเติมเติมหน่อย
ช้าเทียช้าให้
เอาบอลลูก
เทีย จะห่วงบอลไปไหน เทีย วันเทีย หนึ่งสอง
ประตูอย่าเมื่อลูก
คุณพร้อมเล่นนะลูก
ฟังดูบอลหน่อย ขึ้นสงสัย
อุ้ย
เอาขึ้นนั่นแหละยิง ไปลงไปไป
เน็บ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
คุณกล้าเล่นดิมึงจะกลัวมันดิ
นี่ ช่วยกันนี่
ไอ้คุณมึงกลัวมันเหรอ เล่นบอลแม่งต้องให้บอก กล้าเล่นดิ
คนดูบอลดูคนขึ้นก่อน
ไป
การ
ให้ดิ มันแหละ
ไปที่บอลดิมองไปที่บอล
บังบอลไว้มองบอลด้วยคนหนึ่ง ปอลงด้วยปอ บอลเทีย
แม่กี้
ไอ้นี่ประตูแล้วลูกตรงประตูเลยนะ
เทีย นั่นแหละคนพอ
เอาตรงประตูเลยลูก เอาตรงประตูเลยลูก
เพชรดูบอล
นั่นแหละลูกนั่นแหละ ดีมากดีมากกลับไปกลับไป ดีมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูบอลดูบอลดูบอล
มีเวลา อย่าเมินมีเวลา
ดูบอลดูคนดูบอลดูคน
แมนแมนพันเทีย
โตขึ้นกูทำอาชีพนี้ดีกว่า
โดนนะลูก
ไปไหนออกไปดิ
ตามดิ ตาม เบียดดิเบียด เบียด เบียดเออ
เหลือต้องใส่แล้ว
อย่าไปกลัวดิ
ให้ดิ
ดิ
ต้องใส่แล้ว
ไป เออ
หัวที่พันเทีย
ขึ้นก่อนดิ หลอตาม
อุ้ยอุ้ย
ใส่แล้วโอ้โห
กลัวเหรอ
ประกาศนะครับประกาศนะครับใคร
เสียเสียให้
ที่ทำอะไรหายนะครับก็เช็คเช็คเช็คตัวเองนะครับว่ามีอะไรหายแล้วก็มาที่ผมนะ
โหดบอกมึงแล้วอ่ะเก็บไปได้บีบไป
ไม่ให้
แมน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 
บีบไป
เช็คตัวเองนะ
โตขึ้นกูทำอาชีพนี้ดีกว่าโดมไม่เป็นนักบอลเลยหายสนุกหายสนุกกว่าเยอะ
ว่าใครทำอะไรหายแล้วก็มาแจ้ง
อืม บังไว้บังไว้
นี่นี่เอาสวยๆเลยนะลูก
โหนบังไว้
เอาแมนๆเลยแบบเมื่อกี้
เฮียเดินขึ้นมาสองคนบ่
เอาแบบเมื่อกี้
กี้รอดรอดชาไข่มุกว่ะ
เฮียโอ้โหตัวสูงแม่งไม่บัง
เอาสวยๆนะลูกสวยสวย
โอ้ยเกือบ
ครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
โตขึ้นกูเป็นนักบอลแล้วดมกูว่าเป็นคนไทยสนุกกว่าเยอะ
เป็นพีพียูไนเต็ดนะครับ
คนดูตัวดูตัว
เตรียมชาร์จนะลูก
สามห้านี่ดูตัวชิดเลย
ขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อหนึ่งเป็นฟรีคิกทางด้านขวาครับของ
ตาเตรียมชาร์จนะลูก อย่าไปอยู่หลังเขา
คน
พีพียูไนเต็ด
อยู่หน้าเขา
คน
เฮ้ยมึงก็ขอคนบอลภาคดิ
เล็งครับ
อันนี้มึงซื้อมาหรือสั่งมาวะ
เออของของไอวี
เข้าไปเลย
ผ่านเข้าไปแล้วครับมีลูกไขว้อยู่ข้าง
คุณวิ่งไปดิ
เล็กครับ
บอกแล้วให้มึงวิ่งไปคุณ
ติดผู้รักษาประตูโยนยาวมาแล้วครับผม
คุณจะหยุดทำไม
เป็นผู้รักษาประตูครับ
ไอ้คุณบอกแล้วอ่ะ
ล็อกไว้ได้นะครับ
บอลลงลูกเยี่ยม
สวย
มากลูก
อุ้ย มือมือมือ
คุณพร้อมเล่นหน่อยดิมึงต้องให้บอกตลอดเลย
เป็นลูกตั้งเตะของบ้านทับใต้นะครับจากด้านหลัง
ดูบอลนะลูกเอาบอลให้ไวก่อน
โดนสกัดหน้าประตู
โอ้ย
โอ้โห ตรงๆเลยครับหน้าประตู
อมหน้าหน่อย
โอ้ใจเย็นๆหน่อย
ข้ามคานออกไปครับ
ดูบอลด้วยดูบอล หนีไปเหนือเหนือหนีขอบอลเหนือ
เจ๊ตาม
เฮ้เข้ามาได้
เฮ้ย
คลิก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 กันอยู่หน้าประตูครับ
ไป โคนตาเล่น
โยนมาทางกาบซ้าย ยังกระเด้งกระดอนไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ มาทับใต้ออกบอลด้วย
เจนี่ปล่อยบอลปล่อยบอลออกลูกดีมากเอ๊ะ
ผู้รักษาประตูครับ บอล กระเด้งออกข้าง
มึงไม่
มันต้องสูงป่าวะ
ไปครับ เป็นลูกทุ่มครับ
มิกอย่าสูงมิกข้างหลังนะมิกข้างหลัง
ดูคนดูบอล ดูบอลดูคน
บอกแล้ว
บอล
ลงมาช่วยดิ
ที่พีพียูไนเต็ดครับสกัดออกไปโดยเลขหกสิบสองครับ
เข้าดิเข้าดิเข้าดิเข้า
เป็นน้องมิกนะครับ น้องมิก เป็นน้องเหนือครับน้องเหนือรอรอกหนึ่งทีจ่ายให้ขึ้นด้านหลังด้านหลังหวดขึ้นมาครับ
เอาเขาดีกว่านั่นแหละ
ยังอยู่ที่ผู้เล่นของพีพี
เออ
ตักสกัด
ปล่อยปล่อยลูกปล่อยลูก
บอลออกไป
เอาบอลกับพื้นดิฟันเทีย
เพื่อนบอกเก้าที่พี่นั่นแหละ
เป็นลูกทุ่มของพีพียูไนเต็ด
อัน
ผู้ตัดสินบอกว่าให้เล่นต่อไปครับ
บังบอลบังคน
วิ่งเอาบอลดิ
บังคน มาตามนะ
ทุ่มเข้ามาสกัดออกข้างไปครับ
เฮียขอบอลริมเส้นได้อะ
ตามไปดิ โตตรงตรง ตามตามตาม
ตัดได้ลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วครับ
ไปดิ
พีพียูไนเต็ด
เฮียไม่แถมดิ
สกัดกลับมาได้ครับ
มาตาม
หวดขึ้นไปยังกระเด้งกระดอนอยู่
ซ่อมใส่
หลุดไปครับเคลียร์ออกข้างไปเลย เป็นลูกทุ่มของ บ้านทับใต้ครับผม
มาขึ้นก่อน
เอาละครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ยังเบียดกันอยู่
ตีหน่อย
โอ้ย
ไม่ฟาว ยังรอกำลังอยู่ยังลำเลียงโอ้โห
มันด้วย
ผ่านบอลออกหลังไว้ครับเป็นลูกตั้งเตะของ
ดูตัว
พี พี ยูไนเต็ด
ไม่ตาม
โยนไปทางกราบซ้ายถูกตัดได้ครับ
ไปลูกไปลูกยิงไปเลย
ลำเลียงกระเด้งกระดอนกันอยู่
ตามมาบอลเล่นเลย
ยัง
ใจ
พลิกพลิกไปทางด้านซ้ายของพีพี
เฮียกลางไปไหน
ยังต้องจ่ายผ่านหลังเข้ามาตรงกลางครับ โอ้โหไปทางขวาโดนสกัดไว้ได้โดย
เอาบอลหน่อย
น้องเหนือครับ
ช้าๆดิปล่อยใจเย็นเออเนี่ยข้างๆเส้นนะ
ออกข้างหลังนะ
ตอนนี้
เออนั่นแหละ
ฟุตบอลยังเป็นลูกทุ่ม
ตะวันลูก เร็วลุกขึ้นมา
โอ้โหย
กองหลังมงไว้ได้ครับผ่านเข้าไปได้
เฮ้ย
ได้อย่างเงี้ย
แล้ว เป็นผู้เล่นหมายเลขเก้านะครับของ พี พี United นะครับ
ทำไรต่อทำไรต่อทำไรต่อ
น้องก้องครับ ก้องกิจจากรนะครับสิบเอ็ดปีนะครับ
ไม่เหนือเร็วๆดิเหนือ
จอจอหน้าประตูครับ โอเคก็ยิงมาตรงกลางประตูครับผู้รักษาประตูปัดไว้ได้
ขึ้นขึ้นขึ้นเออสงสัยไปเองลูก
ผ่านไปที่น้องส้มใสอีกแล้วส้มใสล็อกหนึ่งที
โอ้โหย
โอ้โห เป็นน้องผู้หญิงนะครับผมคนนี้
โนอา
เหมือนจะอายุเก้าขวบเองนะครับ
โนอา ไม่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 
ผ่านบอลมาที่ตรงกลางอ่ะ น้องโนอา
ตามนี่ตามนี่ หาช่องให้เพื่อนดิสวย
โนอาออกมาทางขวาผ่านเข้าไป
เฮ้ยใครวะยิง
ยังไงโอ้โห เอาน้องใสใส่ตรง
เอาไหมเอาไหม
เลี้ยงออกไปดื้อๆเลย
เอาไหมเอาไหม
โอ้โหเหมือนไม่หวังว่าจะเข้าเลยนะลูกนี้
เหนือขยับหนีมา เหนือหนีออกมาดิหนีเข้ามาดิ
พอมงเขาบอลออกเลยเหมือน
หนีออกมาดิเหนือ
บอลดูคน
สกัดไม่
เหนือมึงหนีเข้ามาดิ
ได้สักตั้งเลยครับ เตะ
ขึ้นกัน
ยาวขึ้นมาติดส้มใสครับ ยังอยู่การครอบครองของพีพีดึงหนึ่งที่ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับบอลออกด้านข้างไป เป็นลูกทุ่มของบ้านทับใต้ครับ
เข้าก่อนเข้าก่อนเอาก่อน
ทุ่มมาด้านหน้า
อะไรอะไร
นั่นแหละ
ไหวเปล่า ไหวก็บอกแล้วอะไรอะไร
ถูกสกัดไปได้ครับโดยน้องไบร์ทนะครับผม
อาใหญ่เขาเล่นบอลนะ
มันเป็น
อาใหญ่เขาเล่นบอลนะลูก
ถามว่าไหวเปล่าอะไร
ยังอยู่ที่เบอร์เก้าครับน้องก้อง น้องก้องยังเลี้ยงไปแล้วยังติดอยู่เบอร์ที่
ไอ้กล้อง
ไปแล้วนั่นแหละ
เบอร์หกสิบสองครับน้องมิก
ตาม
น้องมิกโอ้โห
ตามดิ
น้องเหนือ
โอ้ย
อ่าโอเคสกัดออกไปได้ครับ
โตขึ้นกูไม่เป็นแล้วนักบอลอะเป็นคนไทยแล้วตัวดีกว่าโคตรมัน
อ่า อ้าวโนอาทำฟาวครับผม
ดูบอล
มานี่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 บอลให้ออกก่อน
ดูกลางนะหนูอา
เฮ้ย
หลักไปแล้ว
เร็ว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 
ดิเขาดิ
ที่แดนกลางครับ
ไปก็ไปให้
อยู่ที่แดนกลาง เอาไปที่น้องส้มใสอีกแล้ว
ให้ดิลูก
เอาเอาน้องก้องน้องก้องผ่านมาทางขวา หลอกหนึ่งทีสไลด์
โอ้โห
เอา
ยังอยู่ไหมเอาเอา
เอาให้ได้
เอา
ให้
ไป
ให้ดิ
ดึง ดึง
หนีไปดิเทีย ยืนดู
เอา
กลางไปไหนอะ
น้องไบยิงจากแดนหลังครับ
เธอรอฟัง
กล้องมันแล้วอะ ข้างสนามบอล
เหนือมึงหุบมาทางนี้นี่ไปหุบพื้นที่ไว้เออ
โอ้ย
ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์นะครับ น้องฟอนเทียทำฟาวล์ครับ
กรรมการมีใบปะวะ
มีการเปลี่ยนผู้เล่นของบ้านทับใต้นะครับ
ไม่ใช่เหมือนที่กองบินห้านะแม่งมี
ส่งเบอร์เจ็ดสิบเก้าลงไปนะครับ
เออ
เป็นน้องเน็บนะครับ
โอ้ย
ลงสนามไป
ใช่เหรอ
เขาอาจจะพกฝรั่งมากินก็ได้ รสสตรอเบอรี่อ่ะ แดงๆเหมือนกัน
น้องภูมิครับ เล่นทางกราบขวาของ
คุณให้ใคร
พี พี United นะครับน้องไบร์ทหลอก ยังอยู่ตรงที่แดนกลางครับ สกัดคืนหลังไป พี พี United ยังตั้งเกมขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับ
เช็คบ้านข้างหน้าได้เนี่ย
ยังครองบอล เป็นในส่วนของ พี พี United ครองบอลไล่บุกไล่ขยี้อยู่ฝั่งเดียวเลยครับ ยิงออกครับผมโอ้โห
เนื้อ เนื้อ
ตอนนี้สกอร์ยังสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็น พี พี United
เล่นเลยออกมาเร็วๆดิ
ยังพับสนามบุกอยู่เช่นเดิม
ผมใส่ออกก่อนลูก
นะครับ
หัว
อยู่ที่แดนหลังของ พี พี ผ่านบอลไปทางด้านซ้าย
โอ้ย
เตะกลับมาเป็นผู้รักษาประตูรับไว้ได้นะครับ
ถอยลงมาต้อมข้างหลัง
บอลลง
เอาละครับ
ยิงเลย
เป็นเอายังสกัดมาได้จ่ายบอลทางด้านซ้ายอีกแล้ว
เดินเดิน
อีกสองหนึ่งทีโอ้โห หมุนเลย ยังอยู่ ยังสกัดเข้ามาที่ตรงแดนกลางของพีพี พีพียังไล่บี้ ไม่ให้ ได้ตั้งหลักกันเลยทีเดียวทิ้ง
ไป
ทิ้ง ยังอยู่ คืนมาได้หัว ตั้งแต่แดนหลังเลยบอล
ลงมาดิลงมาดิ
ทุ่มนะต้อม
กระเด้งกระดอน
ลงมาดิ
ทุ่มเลยทุ่มหน้าเลยอย่ายกเท้าไอ้ดูเส้นด้วย
ออกไปด้านข้างครับ ทุ่มของ
เนี่ยริมเส้นไป ไปไปเองดิไปเอง
เป็นลูกทุ่มของ
โอ้ย
ผมก็ว่าอยู่ว่าเป็นลูกทุ่มของพี
บอกว่าทุ่มอย่ายกเท้า
พี United ครับผม
ฟาวล์ยกเท้าบอกแล้วว่า
ทุ่มไปที่
เพื่อนด้วย
กราบขวา น้องก้องยัง
กลางอะกลางอะลูกกลางอะที่มันกลางเลย
ครองบอลไม่ได้ครับ อ้าวสำหรับคู่ต่อไปนะครับ เตรียมตัวไว้เลย เป็น เค เค เอฟ นะครับ พบกับไล่ใหม่นะครับผม เตรียมตัวไว้เลยนะครับผม
ผู้หญิงใช่ปะ
โอเคเข้าไปอีกหนึ่งลูกแล้ว เป็นขยับหนีห่างออกไปอีกแล้วนะครับผม
การบัง
สี่ประตูต่อหนึ่งแล้ว เป็นผู้รักษาประตูครับ ถ่ายบอลออกไปทางกาบซ้าย น้องไบร์ทผ่านบอลไปทางกาบขวา
ตามดิลูกตามดิตามดิช่วยเพื่อน
กาบขวาน้องภูยังครองบอลไม่ได้ครับ ตอนนี้บอลออกข้างไปเป็น
ไปมาพ้น
เป็น
ขึ้นก่อนนะลูกขึ้นก่อนนะอย่าให้เขาได้บอลนะ
บ้านทับใต้ทุ่มมาครับ ทุ่มมาที่ตรงกลาง
เล็บตาเล่น
จิ้มดิจิ้มดิ
เบอร์เจ็ดสิบเก้ายังครองบอลอยู่
เออจิ้มดิ
โอ้ย
กลัวดิ
ยังคลุกคลิกอยู่ตรงแดนกลางครับ ถ่ายออกมา
รอมองเพื่อนใจ
ถ่ายออกมา ยาวๆไปครับน้องภู ลุกไปทางขวาทันไหมยังทันอยู่ผ่าน
โอ้โหย
ล้มยังไง
ลงมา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 
ประตู
เก่งกว่าไอชิไม่ใช่
คนด้วย
ลูกบอลออกหลังไปครับผมเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา
ถอยหลังมาไอพี่ถอยหลังมาไอพวกเล่นแล้วถอยมา
ทับใต้เตะออกไปทางกลับขวา
ฮะ
ลูกบอลออกไป สำหรับวันนี้นะครับอากาศดีมากนะครับ ลมก็เย็นนะครับสบาย
ไอชิไอชิมาถ่ายดิ เออมาดิขี้เกียจละ
เป็นจังหวะดีนะครับแดดไม่ร้อนนะครับสามารถรันต่อเนื่องได้เลยครับยี่สิบนาทีนะครับ
เดี๋ยวดิ อ้าวไอ้เหี้ย
หาช่องดิลูกหาช่องดิหาช่องดิ
ส่วนรอบสองนะครับเราจะแบ่งเป็นสองครึ่งนะครับครึ่งละสิบสองนาที
กรรมการยังไม่เป่า
นะครับ รอบแรกเราจะเอาที่หนึ่งเข้าไปตั้งเป็นทีมวางไว้นะครับ
เฮ้ยบังบัง
ของแต่ละสาย
ได้อะได้อะ อย่ายกเท้านะทุ่มมา
โดยที่สองนะครับ
ทุ่มดีๆอย่ายกเท้า
จะไปจับฉลากนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ร่วมกับทีมที่จับฉลากเข้ามานะครับสองทีมนะครับ
ดีลูกดีลูกการเล่นอย่าไปกลัว
พบกับทีมวาง นะครับ
ไปดิ เข้าดิเข้าดิเออไป
โดยที่ นะครับ ทีมวางเนี่ยจะรออยู่แล้วในแต่ละ สายนะครับผม กรุ๊ปเดียวกันก็เจอกันได้นะครับผม
มึงลงทันด้วย
ไม่ กรุ๊ปเดียวกันไม่ต้องเจอนะครับเพราะมันเป็นการจับฉลากนะครับ
คนไหนวะเบอร์ยี่สิบสี่
เข้าไปอีกหนึ่งประตูแล้วครับ
หมดเวลา
ผู้ตัดสินเอาหมดเวลาครับผม